วันนี้ฝนตกนะคะ ฝนตกร้อยเปอร์เซ็นต์ของพื้นที่จริงๆด้วย เป็น เป็นครั้งแรกหรือเปล่าไม่รู้ แต่ว่า รู้สึกว่าเหมือนเป็นครั้งแรกมั้งที่เชื่อกรมอุตุว่า มันพยากรณ์ได้จริง แต่จริงๆเขาบอกว่า ตกตั้งแต่เมื่อวานปะ เออ เมื่อวาน สิบเก้า ยี่สิบ ว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ แต่วันนี้หนักจริงอะไรจริง เมื่อวานเปาะแปะมาก หรือว่าอาจจะค่อมเป็นว่าศุกร์เสาร์ ไม่ใช่พฤหัสศุกร์ก็อาจเป็นได้ อันนี้มนทนีพยากรณ์ อุ้ย ไอ้ห่า อุ๊ย ได้อีกแล้ว จะบอกว่าคันหน้าเมื่อกี้นี้ มันเป็นน้ำแอ่งอะ แล้วเขาแบบว่าสาดรปภตรง กรมพัฒนาสังคมอะ สาดเต็มๆอะ สาดเกือบขึ้นหัวเลยอะ รีบไปไหนก็ไม่รู้ อืม ฝนตกหนักเนาะ ไม่ตอนแรกว่า ไม่อยากมาทำงานเลยอะ อยากนอน อยากนอนอยู่บ้าน อากาศแบบเนี้ย อืม วันนี้ไม่ได้มาร้องเพลง แต่จะ มาบอกเพื่อนๆว่าฝนตกขับรถกัน อย่างระมัดระวังนะคะ เพราะว่า มันตกถนนลื่นอะ ตกแบบ ตกพร่ำเพรื่อ ตก ไม่ใช่ตก ไม่ได้ตกบ่อยๆ ตกพร่ำเพรื่อ ตกเยินเยอะ ตกแบบตกนานอะ แล้วแบบตกเคลือบถนนไว้ตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ย เออ คิดในความคิดนะว่า มันอันตราย ก็มา เมื่อก่อน เอ้ย ไม่ใช่เมื่อก่อน คลิปก่อนมาให้กำลังใจใช่ไหมคะ คลิปนี้ก็มาเป็นห่วง นี่ เป็นห่วง เป็นห่วงสวัสดิภาพบนท้องถนนนะคะ ถ้ายังไงก็ขับรถระมัดระวัง ก็ ไม่มีอะไรแหละ จะมาบอกแค่นี้แหละ แต่ว่าดีนะ เออ ดีนะ ฝนตกรถไม่ติดเลยวันเนี้ย ไม่รู้โรงเรียนปิดเทอมกันบ้างแล้วหรือเปล่าก็ไม่รู้ แต่ว่าฝนตกรถไม่ติดเลย นี่ก็จะถึงที่ทำงานแล้วอีก สองแยก ไปเลยนะคะ บ๊ายบาย วันนี้ไม่ได้มาร้องเพลงกลัว กลัวเบื่อ อืม ขอ ไว้วันหนึ่งละกันเนาะ ไปแหละ บ๊ายบาย อุ๊ย หน้าขาวมาก อืม ฝนตก อยากจะเอาให้ดูเหมือนกัน แต่ว่า เรามีที่ติดโทรศัพท์ใหม่ ซึ่งเราดึงออกไม่ได้ โอเค บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ พรุ่งนี้ก็วันเสาร์แล้วเนาะ